ท่านผู้ชมครับ ได้เวลาลงไปปฏิบัติธรรมอีกแล้วนะครับ จะถึงบ่ายโมงแล้วนะครับ วันนี้ผมจะถ่ายช่วงเวลาตอนบ่ายโมงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ทางที่พักอยู่ที่เดิน เดินไม่ได้หลายทางนะท่านผู้ชม เยอะมากเลย ทางเดินนะ แบบบรรยากาศในป่า ผมยังหลงเลยอะ เมื่อกี้ข้างหลังครับ นี่ข้างหน้านะ ที่ผมเดินไป ทางเดินไปเจดีย์ทางนู้นนะครับ ออกทะลุไปทางนู้น ตรงที่นั่นนะเห็นมีคนเดินออกมานะครับ ตรงนั้นนะครับ เดินไปทางนู้นก็ได้ แล้วก็เดินไปทางนี้ก็ได้นะครับ ผ่านกุฏิทะลุไปทางนู้น เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่นั่งฟังธรรมนะครับท่านผู้ชม อันนี้เข้าปฏิบัติธรรมตอนบ่ายโมงนะครับท่านผู้ชม ผมมาถึงที่ปฏิบัติแล้วนะ ทุกคนกำลังเดินลงมา ข้างบนไปไม่ได้ ตรงนี้นั่งยาวไปถึงนู่นเลยนะ นี่ก็มีอยู่เต็ม กำลังหาที่นั่งอยู่ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมหาที่นั่งได้แล้วนะครับ ไปๆ มาๆ ก็มานั่งที่เดิมเลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเป็นแม่ขาวเยอะนะครับ เลยไม่ค่อยกล้าไปนั่งเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ข้ามไปเนาะ ฝั่งนี้ดูจะมีแต่ผู้ชายซะส่วนใหญ่นะ ก็เลยมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า นี่หลวงพ่อเทศน์เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังจะไหว้พระ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
สังโฆ
สังฆัง นะมามิ
สังฆัง นะมามิ
ก็
ตอนนี้หลวงพ่อเทศน์เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอา พุทโธโยม พุทโธ พุทโธ คืนนี้มีเทศน์สองกัณฑ์เหมือนกันนะคืนนี้
เทศน์เสร็จแล้ว หลวงพ่อเทศน์เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพัก
อ้าว ทำกิจส่วนตัว อย่ากวาดใบไม้นะโยมนะ กวาดเฉพาะทางคอนกรีตนะ อย่าไปกวาดไอ้ตรงที่เป็นดินนะ ที่เป็นดินนี่เก็บกิ่ง
ท่านผู้ชม ตอนนี้ได้เวลาไปเดินจงกรมแล้วนะครับ ไปเดินทางที่เจดีย์นะครับ หลังจากที่ไปฟังธรรม นั่งสมาธิ แล้วก็ฟังพระอาจารย์เทศนาให้ฟังตอนบ่ายนะครับ จากบ่ายโมงถึงบ่าย 3 แล้วก็พัก 4 โมงก็จะมาเดินจงกรมที่ทางเจดีย์นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู เป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย แถบนี้ นี่นะครับ เดินไปทางไปจงกรม หลงง่ายๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็ตรงไปทางนู้น ทางลัดนะครับ เห็นไหมครับ พระอาจารย์ท่านไปแล้ว พระอาจารย์นำไปแล้วนะครับ มีสิทธิ์หลงนะครับท่านผู้ชม มาตอนคืน โอ้โห นี่วัดหนองป่าพงนะ เห็นไหมครับ ไม้เซลฟงเซลฟี่ไม่ใช้มันแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ซื้อมาก็ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่ได้ เฉยๆ นี่แหละ เย็นนี่ข้างหน้านะท่านผู้ชม นู่นเจดีย์อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ข้ามบันไดนะครับ เจดีย์อยู่นู่น พระอาจารย์ท่านมารอนะ เดี๋ยวขอแทรกก่อน ตอนนี้กำลังทยอยมานะครับท่านผู้ชม นี่ ผมใช้บันไดเหล็กนี้ข้ามมานะ นี่รถคนมารอ เดี๋ยวจะถ่ายเจดีย์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่นะ นี่เจดีย์นะครับ ผมได้ไปนั่งสมาธิ เห็นบ่ งดงามอลังการ บุญวาสนาของผมแท้ๆท่านผู้ชม ที่ได้มา ก่อนเดินจงกรมเก็บบรรยากาศรอบๆพระเจดีย์ก่อนนะท่านผู้ชม
มันมีหลายปิ้นเนาะ
อันนี้ผมจะถ่าย รอบพระเจดีย์นะครับท่านผู้ชม
ทั้งหลาย แน่ใจเลยนะ การทำกรรมฐานนี้ทำอย่างนี้ก็ท่านมีความแน่ใจเลย เพราะว่า อาจารย์ที่สอนกรรมฐานนี้จำนวนมาก มีทั้งพระสงฆ์ด้วยมีทั้งฆราวาส หลายคนเป็นอาจารย์กรรมฐาน ฉะนั้นว่าญาติโยมจะลังเลสงสัยในการกระทำเนี่ยจะมีถามอย่างนั้น ถ้าเรื่อง ของพุทธศาสนา คำสอนของพระที่เราปฏิบัติเนี่ย ไม่มีอะไรอื่นจะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วถ้าเราเข้าใจ ชัดเจน
อันนี้กำลังรอนะครับ กำลังรอ ยังไม่ถึงเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพข้างหน้านะ ตอนนี้อยู่ข้างหลังนะครับ วันนี้น่าจะเยอะนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้ยิ่งแต่จะเยอะ เพราะว่าวันนี้เขาเตรียมดอกไม้นะ เป็นที่พระเจดีย์นะครับ